สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเค้กเช่นเคย แล้วก็คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่เอาเรื่องราวเอาข้อมูลมาแชร์อีกแล้วนะคะ ก็เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตนะ แล้วก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากความรู้ความสามารถของเค้ก <laughs> ก็ ให้แนะนำให้ฟังตามลัคนาราศีนะคะ แต่ว่าถ้าใครถนัดอยากฟังดาวจันทร์ด้วยก็ได้เช่นเดียวกัน แต่เค้กแนะนำให้ฟังตามลัคนาแล้วก็ราศีนะคะ ลัคนาหรือราศี เออ ก็หัวข้อวันนี้ก็ชนะโหวตมาอีกแล้วจากบน YouTube นี่แหละ แล้วก็จาก เอ่อ Instagram นะคะ หัวข้อวันนี้ก็คือการแสดงออกของคนแต่ละลัคนาราศีเนี่ยเป็นยังไงเวลาที่ หึงหวงรู้สึกว่าอยากแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของอะไรเงี้ย แสดงออกยังไงนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยกับ เพื่อนๆที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์เนาะมังกรนะคะ แบ่งเป็นสี่ข้ออีกแล้ว อ่า มังกรนะคะ เวลาที่มังกรหึงเนี่ย ข้อแรกนะ เวลาที่มังกรหึงเนี่ย หึงแล้วจะนิ่ง จะเย็นชา จะแบบหน้าตึง หน้าตึง จะตีหน้าตึง จะนิ่ง จะรู้สึกว่าแบบแสดงออกแบบเย็นชา ไม่อยากคุยด้วย อะไรเงี้ย เพราะว่ามันเหมือนกับมีความรู้สึก รู้สึกว่า ไม่ เขาเรียกอะไรนะ รู้สึกว่าไม่โอเคอะ uncomfortable อะ อยู่ข้างในอะไรเงี้ย ก็จะนิ่ง ตีหน้าขรึม แบบตีหน้านิ่ง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ สอง จะไม่พูดมาก แต่จะแสดงออกผ่านพฤติกรรม สังเกตได้จากการแบบ เอามือมาแบบสมมุติว่าเป็นคนคุยกันหรือเป็นแฟนกันอ่ะเป็นแฟนกัน เขาจะถ้าเขารู้สึกหึงหวง เขาจะดึงมือมาจับ แสดงออกความเป็นเจ้าของว่าคนนี้ของฉัน หรือดึงตัวมากอดไว้ว่าให้เข้ามาแบบหยุดหยุดตัวติดกันอะไรอย่างเงี้ย เออ พฤติกรรมจะชัดเจนมากว่าว่าคนนี้ของฉัน คนนี้ของฉันอะไรประมาณเนี้ย นี่คือหึงหวงเลยนะคะ ข้อที่สาม ถ้าหึงมากๆหวงมากๆอ่ะ เขาอาจจะแบบแสดงออกเป็นพฤติกรรมนะในเชิงที่ห่างเหินไปเลย แบบว่า รู้สึกมันรู้สึกไม่สบายใจว่าแบบสมมุติเธอไป friendly กับคนนั้นคนนี้เกินไป ฉันรู้สึกว่าอันเนี้ยฉันไม่โอเค ก็จะทำตัวห่างเหินนั่งอยู่ห่างๆไม่อยากมองหน้าหันหน้าหนีอะไรอย่างเงี้ย เป็นพฤติกรรมที่แสดงออกชัดเจน แล้วก็ข้อสุดท้ายข้อที่สี่ ตัวเขาจะมีความรู้สึกว่า ถ้าเค้กมองว่าเขาอาจจะไม่พูดอะแต่เขาอาจจะเป็นพฤติกรรมออกมาในเชิงที่ว่า เขาไม่อยากให้ ให้ตัวตัวคนที่มาเป็นแฟนหรือเป็นคู่รักเป็นคนรักอะทำให้เขารู้สึกไม่มั่นใจ ความหมายคือเวลาที่คนเรารู้สึกหึงหวงอะค่ะ มันมาจากจุด insecure มาจากจุดที่เรารู้สึกว่าเราไม่มั่นใจ ทำไมแฟนเราถึงทำให้เรารู้สึกไม่มั่นใจ ทำไมเขาถึงไปดูสนใจหรือคุยกับคนอื่นมากกว่า เราไม่น่าสนใจหรอ อะไรอย่างเงี้ย มันไปทำให้เขารู้สึกว่าเหมือนถูกทำลายความมั่นใจอะ ดังนั้นตัวเขาอาจจะมีพฤติกรรมหรือการเท็กซ์หรือคำพูดอะไรบางอย่างที่ทำให้แฟนหรือคนรักรู้ว่าเขาไม่พอใจนะ ที่มาทำให้เขารู้สึกว่าต้องหึงหวง มันมาจากจุดที่ว่าเขาแบบถูกทำลายความมั่นใจอะ เออ ประมาณนี้ หวังว่าจะไม่งงนะ โอเค ไปต่อกับเพื่อนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์วงเล็บ หรือว่าดาวจันทร์กุมนะคะ ข้อหนึ่งเลย ถ้ากุมหึงนะ เขาจะแสดงออกแบบ อ๋อ <laughs> คือเค้กไม่ได้อ่านมาก่อนนะ แต่เค้กเตรียมเนื้อหาไว้ ความหมายคือถ้าถ้ากุมอะเวลาที่เขาเขารู้สึกหึงอะเขาจะไม่ค่อยแน่ใจหรอกว่า อันเนี้ยเขารู้สึกหึงจริงๆไหม หรือเขากำลังสับสนอะไรอยู่ การพูดหรือการแสดงออกมันจะไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้น แต่ถ้ามีการแสดงออกเขาจะกลับไปคิดมากทีหลังว่า เขาแสดงออกเยอะเกินไปหรือเปล่า เขาพูดมากไปไหม เขา พูดแรงไปหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย หรือถ้าเกิดว่า เขาแบบพูดออกไปตรงๆ แล้วเสียงนิ่งอ่ะ เขาจะทำให้อีกอีกฝ่ายรู้สึกว่าไม่พึงพอใจ หรือ ถูกทำให้ให้อีกฝ่ายโกรธหรือเปล่า แล้วพอเขาแสดงความหึงหวงออกไปอ่ะ เขาจะกลับมาคิดมากทีหลัง แล้วก็รู้สึกว่าไม่สบายใจทีหลัง อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เขาจะทำให้อีกฝ่ายรู้เลยว่า เขาไม่ชอบความสัมพันธ์ที่ทำให้เขารู้สึกว่า มันไม่ stable นะ มันไม่มีเสถียรภาพอะทำไมเมื่อวานเธอสนใจฉัน วันนี้เธอทำดีกับคนอื่นสนใจกับคนกับคนอื่นอะมากเป็นพิเศษเลย โดยที่ทำให้รู้สึกว่า วันที่ผ่านๆมาเดือนที่ผ่านๆมาอะไรเงี้ย มันไม่มีความ stable เลยอยู่ดีๆวันเนี้ยเขามาถูกลดความสำคัญลง มาถูกทำให้รู้สึกว่าต้องหึงหวงหรออะไรอย่างเงี้ย ต้องมาเรียกร้องความสำคัญจากคนที่คุยหรือคนที่เป็นแฟนหรอ ซึ่งเขาไม่โอเคไม่โอเคกับสิ่งนี้ ดังนั้นไอ้การที่ทำให้รู้สึกว่าหึงหวงเนี้ย มันจะทำให้เขาเกิดความรู้สึกสับสนในตัวเอง ถ้าใครเคยดูพื้นดวงกับเค้กอาจจะรู้ว่ากุมอ่ะ คนที่มีดาวจันทร์กุมหรือว่าลัคนาราศีกุมอ่ะ จะ ไม่ชอบยุ่งกับเรื่องของความรู้สึกเท่าไหร่ เพราะว่าไม่เข้าใจความรู้สึกตัวเอง งงปะไม่งงใช่ไหม อันนี้มันอาจจะไม่ได้ครบสี่ข้อเหมือนเหมือนอันอื่นนะคะ เหมือนลัคนาราศีอื่น แต่ว่า ประมาณนี้เค้กได้ข้อมูลประมาณนี้ เออ ไปต่อกับเพื่อนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์มีนนะคะ มีนเนี่ยถ้าเวลาหึงนะ จะเศร้าเงียบซึม แล้วก็จะคิดไปเกินจริงคูณสิบคูณร้อย <laughs> อยู่ในหัวนะ เวลาที่ที่หึงอ่ะจะรู้สึกแบบเศร้าเลย น้ำตาสามารถไหลได้เลย เวลาที่รู้สึกหึงหวงแฟนหรือมีความรู้สึกว่าเฮ้ย นี่เขากำลังทำอะไรที่ทำให้เรารู้สึกหึงหวงอยู่กับคนอื่นอย่างเงี้ย มันจะรู้สึกเกิดความเศร้าในใจในหัวจะคิดไปแล้วว่า เอ๊ะ แล้วถ้าเราไม่เจอเราไม่เห็นภาพนี้เนี่ย ลับหลังเราเขาทำอะไรไหม มันจะมีความคิดมาก มีความคิดเกินจริง มีความจินตนาการไปเยอะสิ่ง หลายสิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็จะเกิดการเป็นความซึมความเศร้า น้ำตาไหลอะไรอย่างเงี้ยได้เลยแบบอัตโนมัติ แล้วก็ ไม่พร้อมที่จะฟังเหตุผลด้วยณจุดๆนั้นหรือณเวลานั้น เวลาที่หึงเกิดความหึงหวง เออ ดังนั้นอาจจะรอให้ข้ามวัน อาจจะรอไปหลายชั่วโมง หรืออาจจะรอให้ร้องไห้เสร็จก่อนอะไรเงี้ย มันจะออกออกมาในรูปแบบนี้ แล้วก็แล้วก็เวลาที่เวลาที่บางบางคนสำหรับคนที่มีลัคนาหรือว่าราศีมีนเนี่ย อาจจะไม่ได้ร้องไห้เลยต่อหน้าคนอื่นหรือต่อหน้าแฟนหรือต่อหน้าคนคุย ไปแอบร้องไห้คนเดียวในห้องน้ำไปแอบร้องไห้แบบหลังม่านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็สิ่งที่จะสามารถแก้ได้หรือว่าช่วยได้ก็คือการที่แฟนหรือว่าคนรักหรือคนคุยเนี่ยต้องช่วยยืนยันซ้ำๆว่าฉันรักเธอฉันไม่ได้นอกใจฉันไม่ได้กิ๊กกับเขาฉันไม่ได้ชอบเขามากกว่าเธอเป็นการ reassurance นั่นเองก็คือการบอก ให้มั่นใจย้ำให้มั่นใจว่าฉันรักเธอฉันสนใจเธอฉันซื่อสัตย์กับเธอคนเดียวจะทำให้มีนรู้สึกใจเย็นลงได้แล้วก็ฟังเหตุผลแล้วก็เหมือนกับ ไม่เศร้าไม่เสียใจและโอเคและไม่น้อยใจและประมาณนี้นะคะ ไปต่อกับเพื่อนๆที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์เมษนะคะ เมษเนี่ยคือถ้าหึงนะหึงหวงนะจะแสดงออกตรงๆแบบไม่ปิดบังเลยพูดตรงๆด่าตรงๆใช้อารมณ์ทันทีแบบทันทีเลยโชะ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 เลยนะคะ แล้วก็ถ้าหึงแล้วจะแบบขาดขาดสตินิดนึงแบบไม่ฟังเหตุผลด้วยวู่วาม แล้วก็จะทั้งงอนทั้งโกรธในเวลาเดียวกันเลย แล้วก็จะขึ้นเสียงด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าสามารถแสดงออกอะไรที่มันเป็นเชิงการแสดงออกแรงๆอะว่าคนนี้ของฉันฉันหึงหวงคนของฉันมากๆอะ เมษจะทำ ยกตัวอย่างเช่น โพสต์บนโซเชียลมีเดียว่าคนนี้ของฉันคนนี้แฟนฉันอย่ามายุ่งอะไรประมาณนี้หรือถ้าในชีวิตจริงๆอ่ะคือเค้กเดาสถานการณ์ไม่ค่อยออกถ้าใครช่วยคิดได้ก็มาคอมเมนต์บอกหน่อยละกันนะคะถ้าทำอะไรแรงๆอะไรอย่างเงี้ยว่าการเป็นการแสดงออกว่าคนคนนี้ของฉันอะไรเงี้ย ดังนั้นน่ะคือคือถ้าสมมุติว่า เกิดเหตุการณ์ที่เมษหึงหวงเนี่ยเมษจะหายเร็วมากจะหายโกรธเร็วมากจะหายงอนเร็วมากแล้วก็จะไม่ไม่แรงต่อและถ้า แฟนของเมษหรือคนรักคนคุยของเมษเนี่ย ทำให้เมษรู้แล้วก็มั่นใจว่าเฮ้ยเธอมันไม่มีอะไรนะเรื่องราวเป็นงี้งี้อธิบายอย่างรวดเร็วอะเมษจะแบบฮะอ๋ออ๋อโอเคไหนหลักฐานอ๋อโอเคจบประมาณนี้ก็คือโกรธมากๆสุดๆปี๊ดแล้วก็สามารถลงได้เลยในทันทีเช่นเดียวกันแต่ต้องอธิบายมีหลักฐานอย่างชัดเจนรวดเร็วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไปต่อกับเพื่อนๆที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์พฤษภนะคะ เวลาที่หึงแล้วอ่ะจะจะเก็บอาการไม่แสดงออกเลยทันทีแต่ในใจนี่คือร้อนรุ่มมากแบบอืมอยากยุ้มหัวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในใจอ่ะคือแบบเหมือนพายุอ่ะแต่ข้างนอกก็คือจะนิ่งเก็บอาการเก็บสีหน้าเก็บอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยแต่ข้างในก็คือแบบ แล้วก็ เขาจะ เขาจะเหมือนกับถ้าแสดงอะไรออกได้อะจะแสดงเพียงแค่อย่างเดียว แต่จะไม่ออกเยอะ ความหมายคือถ้าเขาเลือกที่จะพูด เขาจะพูด แต่หน้าเขาจะนิ่ง ท่าทีจะนิ่ง ร่างกายนิ่ง จิตใจดูเหมือนนิ่ง แต่จริงใจร้อนอยู่ แต่ หรือถ้าแสดงออกทางสีหน้า สายตานี่คือตาจะแข็งเลย แบบตาจะเห็นเลยว่า หึงหึงอยู่ หึงคนนี้กับคนนี้อยู่ อะไรเงี้ย แต่ปากจะไม่พูด ท่าทีจะนิ่งมาก อะไรประมาณเนี้ย มันจะมีการแสดงออกแค่บางอย่าง แค่หนึ่งอย่าง ใน ใน ในต่อครั้งอะนะคะ แล้วก็ ถ้าหากหึงมากๆ จะมีการประชดประชันออกมาด้วย อาจจะเป็นทางคำพูดหรือข้อความนะคะ เป็นการแบบประชดนิดนึง แล้วก็จะไม่อยากอยู่ใกล้ อยากแบบมีสเปซ อยากนั่งห่างๆ กับแฟนหรือกับคนรัก อะไรอย่างเงี้ยว่า เออ ไม่ ไม่อยากอยู่ใกล้ตอนนี้นะ อะไรเงี้ย เพราะว่าก็เธอไปอยู่ใกล้คนนั้นมา อย่างเงี้ยค่ะ เออ แล้วก็ พฤษภจะมีความสิ่งหนึ่งที่ทุกคนควรรู้ พฤษภจะมีความ ขี้หวง เพราะว่า ลึกๆกลัวเสียคนรัก กลัวเสียของรัก อืม ประมาณนี้นะคะ สำหรับเพื่อนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์มิถุนนะคะ เวลาที่หึงนะ จะถามวนอยู่งั้นน่ะ ถามซ้ำๆ ยิงคำถามซ้ำๆ แล้วก็จะพูดประชดมากๆแบบสุดๆ แล้วก็จะน้อยใจไปด้วยในเวลาเดียวกัน ดังนั้นไอ้คำถามคำพูดที่มาจากพูดจริงๆ หรือข้อความก็ตาม จะเยอะสิ่งหลายสิ่งหลายอย่าง จะดึงข้อมูลจากอันเก่าอันใหม่เรื่องเก่าเรื่องใหม่มาผสมปนเปกันหมด แล้วก็จะหึงมากๆ คำถามจะโดนแบบรัวๆๆเลย อืม แล้วก็ใช้อารมณ์ผ่านคำพูด และสีหน้าแววตาที่มันกวนประสาทสุดๆ เวลาที่หึง เขาจะแบบพูด sarcastic ได้ดีด้วยนะ เวลาพูดจะแบบ sarcastic ประชดประชันอะแล้วก็เสียดสี เออ เสียดสีแบบพูด พูดเหน็บแนม เออ อะไรเงี้ย เขาจะทำแบบ มันจะกวนประสาทมากๆนะคะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือเขาจะประชดแบบพูดเปรียบเทียบด้วย พูดเปรียบเทียบแบบว่า เอา เอาคนรักอะไปเปรียบเทียบกับแฟนเก่าอะไรเงี้ย หรือเอาตัวเองอะไปเปรียบเทียบกับคนนั้นที่แฟนไปแบบเหมือนจะกิ๊กด้วยหรืออะไรเงี้ย คือจะมีคำพูดพวกเนี้ยขึ้นมานะคะ แล้วก็ สามารถง้อให้หายโกรธหายงอนได้จากอาการหึงหวงนี้ ด้วยการเล่นมุกตลก หรือยิงมุกตลก หรือทำอะไรก็ได้ให้เขาหัวเราะ เดี๋ยวมิถุนจะค่อยๆเบาลงเบาลง แล้วก็จะปรับอารมณ์แล้วคุยด้วยเองนะคะ คุยด้วยแบบมีเหตุผลหลังจากนั้น อืม ไปต่อกันที่เพื่อนๆที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์กรกฎนะคะ กรกฎเนี่ย ดูไม่ยากเลย ถ้าหึงนะ น้ำตามาก่อนเลย ยิ่งกว่ามีนอีกนะ น้ำตาจะมาก่อนเลย น้ำตาจะคลอเลย ถ้ามองหน้าปุ๊บสบตาน้ำตาคลอมาเลยนะคะ แล้วก็จะน้อยใจมากๆมากๆมากๆถ้าหึงคือน้ำตามาก่อน แบบดูไม่ยากเลยนะคะ แล้วก็ เขาจะถามซ้ำๆย้ำๆเลยว่า เธอรักเราไหมถามแฟนเอาอะเธอยังรักเราหรือเปล่าเธอรักเราไหมเธอรักเราแค่ไหนเธอรักเราจริงๆไหม จะถามซ้ำๆๆอะเธอยังสนใจเราไหมหรือเธอสนใจคนอื่น เธอยังอยากอยู่กับเราต่อไปไหมหรือเธอจะอยากไปต่อกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยถ้ามีคำพูดชุดคำพูดเหล่านี้คือหึง มันก็หวงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ การแสดงความ คือถ้าหึงหวงอะกรกฎมัน สำหรับกรกฎจะแปลเป็นคำพูดหรือแปลเป็นความรู้สึกที่ว่า ฉันเสียใจฉันน้อยใจ ฉันอ่อนไหวมากๆกับการกระทำของเธอฉันรู้สึกหึงหวงแต่คือมันออกมาเป็นอารมณ์แบบเสียใจน้อยใจอะค่ะดังนั้นน่ะ คุณจะสังเกตได้จากสีหน้าแววตาท่าทางของเขาเลยว่า เขาถูก hurt อะเหมือนลูกหมาน้อยอะถูก hurt อะเออประมาณนั้นนะคะ จะต้องการให้คนรักอะโอบกอดต้องการให้คนรัก spoil <laughs> เอาใจแล้วก็เหมือนกับทำยังไงก็ได้ให้เขารู้สึกว่า ฉันรักเธอนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วกรกฎก็จะเหมือนกับ ใจกลับมาเป็นปกติกลับมาเป็นโอเคไม่หึงไม่หวงไม่น้อยใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะอืม แล้วก็ถ้าร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยอยากให้แฟนกอด อยากให้คนรักคนคุยอะไรเงี้ยเข้ามากอดเข้ามาปลอบว่าอย่าร้องไห้เลยเรารักเธอนะ เออไม่ต้องหึงไม่ต้องน้อยใจเรารักเธอเราไม่ได้สนใจเขามากกว่าเธออะไรเงี้ยเข้ามาปลอบเข้ามาปลอบโยนไม่ต้องชวนทะเลาะหรืออะไรทั้งนั้นเพราะว่าการปลอบง่ายที่สุดและหายเร็วที่สุดนะคะหายโกรธหายงอนเร็วที่สุดนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์สิงห์ นะคะเวลาที่หึงแล้วจะแสดงออกเต็มที่ประชดนี่มาที่หนึ่งเลยจะประชดทุกประโยคทุกคำทุกวินาทีทุกชั่วโมง จนกว่าจะได้หลักฐานได้ความชัดเจนได้คำอธิบายที่มันแน่ชัดว่า อ๋อมันไม่มีอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ ทำยังไงก็ได้ให้สิงห์อ่ะคือสิงห์จะพยายามทำทุกอย่างก่อนเลยเพื่อให้ตัวเองอ่ะได้เป็นที่หนึ่งได้เป็นคนที่สำคัญ แล้วก็จะไม่เป็นสองรองใครทั้งนั้นฉันต้องเป็นที่หนึ่งและฉันต้องสำคัญที่สุด เขาจะเขาจะทำทุกอย่างอ่ะให้ เวลาที่เขาหึงนะเขาจะทำทุกอย่างให้รู้ว่าเขาสำคัญที่สุดเขาคือคนที่ดีที่สุดณตรงนี้ในชีวิตของแฟนหรืออะไรเงี้ยเขาจะทำทุกอย่างเลยให้ชัดเจนตรงตรงจุดเนี้ยว่า ถ้าเขารู้สึกหึงขึ้นมาเขาจะทำแบบนี้เออ แล้วก็ถ้าโดนมองข้ามแม้แต่นิดเดียวจะเล่นใหญ่ ให้แฟนให้คนรักให้ทุกคนหันมาสนใจต้องการต้องการความสนใจของคนทั้งโลกมาอยู่ที่ตัวเราคนเดียว อะไรอย่างนี้เลยนะคะเวลาที่หึงหวงนะ แล้วก็รู้สึกแบบโดนมองข้ามอ่ะเออเหมือนถ้าแฟนไปสนใจคนอื่นเออประมาณนี้แล้วก็ ลึกๆอ่ะทุกคนควรรู้ว่าสิงห์อ่ะเป็นคนที่กลัวเสียศักดิ์ศรีมากกว่าเสียความรัก อืม เพราะเพราะสิงห์อ่ะจริงๆเขาเป็นคนที่เอาตัวเองมาก่อนใครทุกคนบนโลกอ่ะจริงๆนะเออ แล้วเขาก็รักศักดิ์ศรีมาก ประเภทเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้อ่ะเอออย่างนั้นเลย ไปต่อกับเพื่อนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์กันนะคะ คือเวลาที่กันหึงอ่ะเขาหึงแล้วเขาจะ เก็บไว้ในใจแล้วก็เอามาคิด มาแบบวิเคราะห์ว่าทำไมฉันถึงหึงวะ แฟนหรือว่าคนรักอ่ะไปคุยหรือไปทำอะไรคนนั้นเนี่ยจริงจังวะเนี่ยจริงจังแค่ไหน แล้วไอ้คนนั้นน่ะมันสวยมันหล่อกว่าฉันไหมหรือมันดีกว่าฉันไหมยังไง อะไรวะอะไรประมาณนี้คือแบบมาคิดมาวิเคราะห์จะยังไม่ได้แสดงออกแบบ ทันทีทันทีอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าเขาไม่พอใจมากๆเขาจะจิกผ่านคำพูดหรือ sarcastic ผ่านคำพูดอาจจะเป็น text ข้อความก็ได้นะคะแต่มันจะออกมาแค่นี้หน่อยๆไม่ได้ออกมาชัดๆหรือไม่แบบไม่แสดงออกตรงๆอะไรเงี้ย แล้วก็ เขาอาจจะเขาอาจจะเงียบ เงียบไปไม่คุยด้วยเพื่อให้แฟนคนรัก รู้ตัวด้วยตัวเองว่า มีอะไรผิดปกตินะ คนคนนั้นต้องไปรู้ตัวมาด้วยตัวเองแล้วกลับมาคุยกับกันว่า ทำอะไรผิดสารภาพมาอะไรประมาณนี้หรือเธอโกรธเธองอนเรื่องอะไรอะไรประมาณนี้ แต่กันจะไม่ไปบอกให้รู้ว่าเธอทำอะไรผิดเธอไปคุยคนนั้นฉันเลยหึงอะไรเงี้ยไม่จะไม่เป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ กันน่ะจะชอบทำตัวเหมือนไม่แคร์ไม่ตามจิกไม่หึงนู่นนี่แต่จริงๆคือหึงสุดๆหวงสุดๆแล้วก็แคร์สุดๆด้วยนะคะแต่เขาจะไม่แสดงออกอ่ะอืมเขาจะเก็บไว้ข้างในแล้วก็จะคิดวิเคราะห์นู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นของเขาอะไรเงี้ยดังนั้นน่ะถ้าเงียบ หายหรือวางตัวห่างๆอ่ะคนคุยหรือว่าแฟนน่ะต้องรู้ตัวแล้วว่าเอ๊ะฉันทำอะไรผิดปกติป่ะวะต้องไปถามไปคุยแล้วแหละอะไรประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ตุลเนี่ย ถ้าเวลาหึงอ่ะ เขาจะมีความ จิกกัดหรือประชด แต่จะเป็นการประชดหรือจิกกัดแบบมีศิลปะ ความหมายคือมันจะไม่ตรงๆเหมือนราศีเมษอะไรเงี้ยคือจะไม่ไม่ชัดไม่แสดงออกมาหรือจะไม่แบบร้องไห้ออกมาเหมือนกรกฎก็ไม่ใช่อะไรเงี้ยแต่จะมีวิธี วิธีประชดหรือวิธีพูดในแบบของตุลเองที่ที่ไม่เหมือนใครอ่ะแต่มันก็จะมีการจิกกัดอยู่นะแบบรู้เลยว่าอันนี้คือหึงประมาณเนี้ยค่ะแล้วก็ เขาจะมีการพูดแบบ ถ้ามันถึงขั้นสุดเขาจะพูดแทงใจดำ ถ้าเขารู้อดีตคุณหรือรู้อะไรที่ถ้ารู้ว่าพูดแล้วคุณจะรู้สึกเจ็บเขาจะทำ คือคือเขาเขาจะพูดหรือเขาจะทำอะไรสักอย่างที่แบบทำให้ทำให้ตัวแบบแฟนหรือคนคุยเนี่ยรู้สึกว่าหูวันนี้แทงใจดำมากเลยมันต้องพูดขนาดนี้เลยเหรออะไรประมาณเนี้ยค่ะ ตุลจะมีวิธีพูด คือปกติตุลจะเป็นคน balance ใช่ไหมแบบเท่าๆกันไม่ซ้ายไม่ขวาแต่ถ้ารู้สึกแบบ ไม่พอใจขึ้นมาจริงๆอ่ะก็คือจะทิ่มเลยทิ่มแทงใจอาจจะด้วยคำพูดหรือการกระทำอะไรบางอย่าง นะคะ แล้วก็แล้วก็ถ้าพูดไปแล้วประชดไปแล้วจะไม่มีความรู้สึกผิดด้วยเพราะตุลจะรู้สึกว่า เพราะตุลจะคิดและรู้สึกว่า แฟนหรือคนรักอะ deserve it เธอสมควรที่จะได้รับการทิ่มแทงใจนี้จากฉัน เพราะเธอทำให้ฉันรู้สึกโกรธหึงหวงประมาณนี้ค่ะ อืม แล้วก็ตุลจะไม่ชอบแล้วก็หึงแรงมากๆ เวลาที่เห็นแฟนหรือคนรักของตัวเองอะไป flirt หรือว่ามีเสน่ห์มากเป็นพิเศษกับคนอื่นหรือว่าเพศตรงข้ามอะไรเงี้ยไม่ชอบมากๆนะคะ อืม และถ้าได้ลองประชดแล้วหรือพูดแทงใจดำแล้วก็อยู่นั่นแหละทำซ้ำๆอยู่นั่นน่ะ จนคนคนที่เป็นแฟนหรือเป็นคู่อ่ะอาจจะเจ็บลึกไปเลย เออ ไปต่อกับเพื่อนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์พิจิกนะคะ เวลาที่หึงนี่คือหึงรุนแรงมาก หึงรุนแรงถึงขั้นแบบ อันนี้เคพูดพูดพูดไปตามตามที่ที่มีข้อมูลนะ ก็คือ อาจจะทำลายข้าวของด้วยปามือถืออะไรเงี้ย เออ เป็นไปได้นะคะ แล้วก็ จะแบบถ้าหึงขึ้นมานะ จะมีการตามสืบตามส่องติดตาม เธออยู่ไหนเธอทำอะไรกับใครก็คือแบบตึ๊ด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  ตลอดเลย แล้วก็ถ้าไม่ตอบคำถามตอบคำถามไม่ได้ หรือถ้ารู้สึกว่าไม่โอเคเวลาที่พิจิกหึงอะ พังกันไปข้างหนึ่ง คือก็จะยิ่งทะเลาะกันไปใหญ่ จะไม่มีไม่มีการหยุด ไม่มีการแบบว่า โอเค ถ้าเธอไม่พอใจฉันไม่ตามแล้วใหม่ พิจิกจะเอาให้ถึงที่สุด ถ้าเกิดว่าหึงหวงจริงๆนะ แบบถ้าเขารู้สึกแบบหึงหวงขึ้นมาจริงๆอะไรเงี้ย แล้วก็ยิ่งรักจะยิ่งหึง ไม่ไว้ใจง่ายๆ จะแบบ ยิ่งตามยิ่งอยากรู้ติด จี พี เอส ได้ติดอะไรประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าถ้าทำให้หึงหวงแล้วอะถ้าทำไม่ให้แบบไม่ไว้ใจแล้วนะ เป็นอย่างนั้นเลย แล้วก็ ถ้าหากเมื่อไหร่ก็ตามที่ทำให้พิจิกรู้สึกว่าถูกทรยศหักหลัง คือเกินคำว่าหึงหวงไปอีก คุณจะโดนแบบ จะโดนตัดขาดไปเลยจากชีวิตเขา ไม่มีโอกาสอยู่ในชีวิตเขาอีก แม้แต่วินาทีเดียว อืม เคก็พูดมาตลอดนะว่าพิจิกนี่รักแรงหึงแรง รักแรงหึงแรงเกลียดแรง ถ้าดีแล้วดีเลย ไม่ดีก็คือ โดนกันสักตั้งอะไรประมาณนี้ ถ้าเป็นกรกฎอ่ะ อ่า จะเป็นแบบว่า ถ้าดีก็ดีด้วย ถ้าไม่ดีก็โอเคเลิกคบ เลิกคบกันนะ ไม่ต้องมาอยู่ใกล้กัน แต่พิจิกนี่เอาคืนด้วยนะ แก้แค้นด้วย อะไรประมาณเนี้ยนะคะ แล้วก็มาต่อกันที่สุดท้ายเนาะ ธนู ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ธนูนะคะ อ่า เวลาที่หึง <laughs> อะไรวะเนี่ย เวลาที่หึงจะหึงแบบประชดขำๆ แกล้งทำเป็นไม่แคร์ แกล้งทำเป็นแบบ โอเค ไม่เป็นไรหรอก เออ ไม่ได้หึงหรอก เอ้ย อ๋อ เธอสนิทกับคนนั้นเหรอ อ๋อ อืม แต่จริงๆลึกๆลึกๆก็คือแบบไม่พอใจมาก แล้วถ้าไม่พอใจมากๆอ่ะ เขาจะเงียบหายไปเลย ไม่คุยด้วย ไม่โทรหา อ่านแชทก็ตอบนะ แต่ตอบไม่เยอะ ไม่ ไม่ปกติอ่ะ ถ้าเป็นคนรักหรือเป็นแฟนจะรู้เลยว่าอันนี้ไม่ปกติ ประมาณเนี้ยค่ะ แล้วก็ เขาอ่ะ เป็นคนไม่ชอบควบคุมแฟน ตัวเขาเองเขาจะรักอิสระ เขาก็จะให้อิสระกับแฟนเหมือนกัน แต่การให้อิสระเนี้ยไม่ได้แปลว่าจะให้แฟนไป flirt กับใครก็ได้ หรือจะให้ใครมาใกล้ชิดสนิทกับแฟนมากเกินกว่าปกติก็ไม่ได้ ดังนั้นนะเขาจะรู้สึกแบบ เขาไม่ได้อยากให้ใครมาแย่งของเขานะ อันนี้คือคนของเขา นี่คือของของเขา แต่เขาก็ไม่ใช่คนที่จะมานั่งควบคุมควบคุมพฤติกรรมใครอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อารมณ์หึงหวงของเขาเนี่ยมันจะมาไวไปไวมาก ดังนั้นเนี่ยถ้าหึงจริงๆ ดูไม่ยากหรอก ก็จะประชดออกมาเลยหรือพูดออกมาเลยทันที แต่ไม่ได้พูดแรงอะไรขนาดนั้น จะพูดแบบขำๆนู่นนี่ แต่จริงหึง แล้วก็ แล้วก็ไม่ถูก เขาเรียกอะไรวะ ตัวเขาไม่ชอบไปถูกควบคุมใช่ไหม ดังนั้นนะ เวลาที่เขาหึงเขาก็แสดงออกเลย แต่เขาจะปล่อยไป ไม่ได้เก็บไว้มาคิดมาก แล้วก็ถ้าหากว่า ตัวแฟนหรือคนคุยหรือคนรักเนี่ยทำให้เขารู้สึกว่า เขาหึงอยู่บ่อยๆ เขาจะต้อง คอยตามเช็คหรือตามหึงหวงนู่นนี่ เขารู้สึกว่าอันเนี้ยไม่เป็นตัวของตัวเอง แล้วเขาก็ไม่ได้ เขาไม่ได้อยากไปควบคุมใคร แล้วถ้าเขาต้องรู้สึกไม่สบายใจแบบนี้บ่อยๆ เขาจะหนีหายไป เขาจะตีตัวออกห่าง แล้วสุดท้ายก็จะจบความสัมพันธ์นั่นเอง นี่คือธนู นะคะ จบเรื่องราวในวันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่กดเข้ามาฟัง เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวเคจะเปิดบทใหม่อีกเรื่อยๆนะคะ ว่า เอ้ย มีหัวข้ออะไรที่น่าสนใจมาอ่าน อ่านข้อมูลเรื่องอะไรให้ฟังดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย